ลายแทงโซนพระราม4อร่อยคุ้มค่าต้องไปโดนร้านแรกบังดีไก่ทอดหาดใหญ่ทีเด็ดไก่ทอดหลากส่วนน่องไก่น่องสะโพกอกไก่ก็มีหอมเจียวดีมากไก่ทอดแป้งบางกรอบเนื้อไก่แน่นมีความฉ่ำกับข้าวหมกไก่ร้านนี้แอด recommend เลยเม็ดล้วนกลิ่นหอมเครื่องเทศแบบชัดๆราคาดีมากด้วยร้านที่2บิ๊กไนท์ไก่ตอนข้าวมันไก่เปิด 24 ชั่วโมงมากับคอนเซปต์ข้าวมันไก่ถาดหลุมสุดจะเฟี้ยวปริมาณจุใจกินอิ่มเมนูก็โดนใจจะข้าวมันไก่ต้มบวกทอดข้าวยำไก่แซ่บก็มีเอาเป็นว่าไม่ผิดหวังแน่นอนร้านสตรีทฟู้ดที่แอดคัดมาบอกเลยอร่อยคุ้มค่าราคาโดนใจแต่ถ้าใครไม่สะดวกมาร้านแบบนี้สามารถสั่งทาง GrabFood ผ่านปุ่มร้านเล็กลดไม่มีขั้นต่ำได้เลยเพราะในนี้เขาปักหมุดร้านเล็กอร่อยแรงใกล้บ้านไว้เยอะมากๆจะของข้าวของหวานบอกเลยว่ามีหมดเลือกร้านที่ต้องการเสร็จแล้วอย่าลืมใส่โค้ดสมอลดสูงสุด100 บาทไม่มีขั้นต่ำโค้ดใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2568 ร้านที่ 3 ตามสั่งอัญชันถนอมมิตรตามสั่งคุณภาพขับจานอร่อยราคาดีงามปริมาณบิ๊กเบิ้มให้เยอะแบบตะโกนเรียกได้ว่าจานเดียว2คนกินเลยก็ว่าได้เมนูแนะนำคือกะเพราหมูกรอบบวกปลาหมึกกะเพราเนื้อบอกเลยว่าทีเด็ดปักหมุดร้านเล็กอร่อยแรงสั่งเลยที่ปุ่มร้านเล็กลดไม่มีขั้นต่ำใครมีร้านเล็กอร่อยแรงที่ไหนอีกคอมเมนต์มากันเลยเด้ออย่าลืมมา checkกินกันเด้อ